<laughs> เห็นไหมเฮ้ยสปาร์ตันมันก็ใช้เหล็กธรรมดานี่หว่า คุณ วิสยูแนะนำ persistent หน่อยครับคุณสันติพงศ์สู้กับเปอร์เซียใช่ใช่หรืออิหร่านในปัจจุบัน <laughs> นั่นแหละสู้กับเปอร์เซีย เห็นว่ามันก็ไม่ใช่ดามากัสนี่หว่ามันก็เหล็กธรรมดาเหี้ยใช่ป่ะ แม่งต้องกำกามไว้ก่อนมีโล่อันหนึ่งแล้วก็ย่า หน้าต้องโหดอะ <laughs> หน้าโหดแล้วมันจะมีแรง ก็เห็นเขาใช้เหล็กธรรมดานี่หว่างั้นสรุป แบบง่ายๆโง่ๆสรุปจากอะไรกูสรุปจากงาน cutting สรุปจากภาพยนตร์ เหล็กธรรมดานี่แหละดีที่สุดสรุปจากไอ้พวกทหารราบที่เขาไปลุยกันข้างหน้าแนวหน้ามีไหมแนวหน้ามาตึงแนวมาเลยเดินถือดามากัสมาเลยไม่มีกูดูหนังเรื่องไหนก็ไม่มี จริง Lord of the Ring ยังไม่มีดามากัสเลยแม่งเข้าไปซัดกันน่ะดูเรื่องไหนก็ได้หยิบมาเลยอ่ะ ใช่ป่ะ ขนาดไอ้ Lord of the Ring เคยดูใช่ไหม <laughs> ขนาดไอ้ผีที่ตายแล้วอ่ะที่มันเอาขึ้นเรือมาแล้วไปช่วยกันรบอ่ะ แม่งก็ยังใช้ดาบธรรมดาเลยไม่เห็นมีดามากัสสักตัวเลย แล้วมันจะดีได้ไงไม่เชื่อเถียง เอาหนังเถียงเอาฮอลลีวูดเถียงไม่เอาไม่เชื่อเถียง เหล็กธรรมดาดีกว่าเชื่อผมและณปัจจุบันเขียงหมูใช้เหล็กอะไร เหล็กธรรมดาเคยมีเขียงไหนไหมเขียงเฮียฮงเอาหมูสันไหลโลนึงหยิบมาเลยดามากัสเป็นดาบหยิบมาเลยเฮียฮงเฮ้ยเฮียฮงใช้เหล็กดามากัสหั่นหมูเลยเฮีย ไม่มี มีแต่เหล็กธรรมดานั่นแหละมองหน้าเดี๋ยวเฮียเขาสับหัวอีกอ่ะ ไม่มีไปดูตามตลาดเลยไม่มี <laughs> เหล็กธรรมดาดีกว่าเชื่อกู